วัสดีครับ มาเที่ยวที่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มีอะไรครับคุณ
นี่ ถ่ายเจ้าของร้านเลย
เจ้าของร้านชื่อร้านว่า E Van นะครับ
อีแวนค่ะ
E Van นะครับเป็นรถแวนเนาะ E Van Coffee นะครับ
อีเวนบายไม่จุ่มไป
นะดูสิครับน่ารักมากเลย
หลานพี่จุ่มนั่นเองใช่ไหม
นี่
ใช่ค่ะ
อยู่ใต้ต้นฉำฉาใช่ไหมจำจุลี
จุ่มนี่เพื่อนพี่เอง
เนาะ
อ๋อ
คลาสสิกมากเลยนะครับคลาสสิกมากเลย มาแล้ว ที่นี่อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะ ขอหน้าหน่อยคุณ ขอหน้าหน่อยสามคนสามคนฮัลโหล โชว์แก้วหน่อยครับ
โชว์แก้ว
Thank you ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมเนาะสวัสดีครับ
แล้วขออีกรูป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อะไรที่ขายดีที่สุดร้านนี้ครับ เมนูอะไรเอ่ย
<laughs> ส่วนมากเขาก็จะกินถ้าเป็นคนกินชาก็จะเป็นพวกชาฟิวชั่นนะคะ
นี่แหละร้านกาแฟที่ดังที่สุดใน
ชาฟิวชั่นเหรอครับ
พวกชาเขียว
อำเภอครับ
coconut แบบนี้
นี่คือขนาดเนาะ โอเค
ร้านกาแฟที่ดังที่
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ